นะคะบันทึกการเยี่ยมชม เมื่อเยี่ยมชมครบทุกจุดแล้วนะคะ มารับของที่
โครงงานครับ ในโอกาสนี้ก็ผมขอเล่าสั้นๆว่าโครงการนี้ ต้องขอบคุณ Intouch ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเราขอใช้เวลาในช่วงนี้สักครู่นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ทางพี่ๆชุมชนนะคะ น้องๆนักเรียนนะคะ ทั้งสื่อมวลชนได้เข้าร่วมกิจกรรมในศูนย์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการทำดินผสมใบไม้นะคะ การเยี่ยมชม เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่มี
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะฮะเราก็เช่นเดิมนะฮะมาพบกันในช่วงเวลา 4 โมงเย็นจนถึง 5 โมงเย็นของวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ สำหรับวันจันทร์นั้นนะฮะติดตามชมอีกหนึ่ง ช่วงเวลานะครับเป็นช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับกับดีเดย์ทีวี โดยดีเจปุสุรสิทธิ์นะครับนำข่าวคราว หลายๆเรื่องนำเสนอคุณนะฮะสำหรับในครั้งนี้อีกเช่นกันนะฮะมาพบกับ เราในเรื่องแรกเลยนะครับ ดีเดย์ทีวีนะครับก็พาคุณมาชมในเรื่องราวของพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ ดินผสมใบไม้ตำบลม่วงค่อม โครงการแคมป์สนุกคิดกับ Intouch เยาวชนพอดี โรงเรียนพอเพียงเขาว่างั้นเลยนะครับณที่โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม ตำบลม่วงค่อม จังหวัด ลพบุรีของเราอำเภอชัยบาดาลนะครับในครั้งนี้นะฮะ แคมป์สนุกคิดกับ Intouch ตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนี้นะฮะท่านประธานในพิธีก็เป็นท่าน นายอำเภอนะฮะ นายรังสฤษดิ์จิตดีนั่นเองนะครับ ท่านนายอำเภอก็ให้ความสำคัญนะครับกับพี่น้องเยาวชนแล้วก็ให้มาเป็นให้เกียรติเป็นประธานในเรื่องราวของแคมป์สนุกคิดกับ Intouch นะครับสำหรับเรื่องดินผสมใบไม้นี่ฮะเรื่องราวเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้พี่น้องเยาวชน และก็คนที่ตำบลม่วงค่อม นะครับมีความกระตือรือร้น นะฮะว่าเขาทำกันอย่างไรและแคมป์นี้มีสาระอย่างไรนะครับ แคมป์สนุกคิดกับ Intouch ร่วมส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรท้องถิ่น กับโครงการดินผสมใบไม้ ประโยชน์และคุณค่าจากภูมิปัญญาของชุมชนตำบลม่วงค่อมจังหวัดลพบุรีนะฮะเขาบอกแล้วจริงๆนะฮะดินเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำเกษตรกร ชาวนาชาวสวนชาวไร่ และเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของพืชพันธุ์ นานาชนิดว่างั้นเลยนะฮะ หากดินไม่มีคุณภาพต้นไม้หรือนาข้าวของเกษตรกร ก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะฮะ ไม่ได้ผลผลิตตามความต้องการ ดังนั้นการบำรุงรักษาดินจึงมีคุณภาพมีความอุดมสมบูรณ์ สามารถทำได้โดย ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี แต่อย่างไรนะฮะ แต่นำวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างที่มีประสิทธิภาพ นอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิต และก็ยังลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม แล้วยังมี คุณภาพชีวิต ของเกษตรกรดีอีกด้วยนะฮะ สำหรับในเรื่องราวเรื่องนี้นะครับแคมป์สนุกคิดกับ Intouch เยาวชนพอดีในโรงเรียนที่พอเพียง โดยบริษัท Intouch Holding จำกัดมหาชน หรือ Intouch เห็นถึงความสำคัญนะฮะดังกล่าวจึงได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาจิตอาสาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพศรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จำนวน 60 คนได้ใช้ความรู้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งน้อมนำหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินเศรษฐกิจ กิจกรรมร่วมกับโรงเรียนและก็ชุมชน ด้วยการร่วมความคิด ร่วมสร้างศูนย์การเรียนรู้สิ่ง แวดล้อมดินผสมใบไม้ตำบลม่วงค่อมนะฮะ ขึ้นที่โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคมตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี โดยนำความรู้และฐานที่อยู่ในชุมชน ดำเนินการเพื่อตอบโจทย์และความต้องการของคนในชุมชนอย่างแท้จริงสำหรับข่าวดีเดย์ทีวีนะฮะดีเจโป้สุสิทธิ์ก็นำมาฝากคุณเป็นเรื่องราวในเรื่องแรกอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เดี๋ยว
ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่านะครับ
ชมกันในเรื่องราวต่อไปในจังหวัดลพบุรีเราเลยนะครับ
อำเภอชัยบาดาลของเราเนี่ยเป็น อำเภอใหญ่นะครับม่วงค่อมเราก็เป็นหนึ่งในตำบล ทั้งหมด 17 ตำบลนะครับ ของ อำเภอชัยบาดาลเรานะครับก็ถือว่าอำเภอชัยบาดาลเราเนี่ยเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่และมีความสำคัญในเชิงของเป็นศูนย์กลางทางด้านการเศรษฐกิจการพาณิชย์นะครับตลอดจนการเกษตร อุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ ในภูมิภาคนี้นะครับทางภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะครับติดนครสวรรค์แล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ติดไปทาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีเรื่องของ ถนนหนทางการเดินทางไปมาติดต่อสะดวกครับมาจาก ท่านมาจากเดินทางมาจากสระบุรีท่านก็ตรงขึ้นมาเลยนะครับถนน4เลนตลอดนะครับ ก็ มีปัจจัยที่